คือของของชาร์คพี่ดูได้คนเดียว
หนูไม่
จบไหมคือของของชาร์คพี่ดูได้คนเดียว
หนูไม่
จบไหม
วันนี้พี่ช้างมีเกมง่ายๆมาแนะนำนะคะ เป็นเกมเรียงเพชรง่ายๆนะทุกคน ของ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะ เป็นเกมที่แบบแตกง่ายมาก มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะทุกคน สมัครเล่นเกมรับโบนัส ยี่สิบ ทุกยูทแถมยังหารายได้จากการแนะนำเพื่อนได้ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของการเล่นของเพื่อน อย่าลืมแอดไปที่ ไลน์ แอด เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะทุกคน มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่ช้างจะมาแกล้งพี่สมาร์ทกันนะ พี่จะแบบมาทำแบบแบบบ้าผู้ชายนะทุกคนแบบแบบบ้าผู้ชายใน จี ที เอ วี เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้พี่ติด จี ที เอ วี มาเพราะว่ามันสนุก <laughs> เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูอีกที ก็นั่นแหละ พี่จะมาแกล้งแบบว่า แบบบ้าผู้ชายเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่สมาร์ทจะหึงหรือว่าดุเราไหม เพราะว่าพี่สมาร์ทชอบด่าเราเวลาที่เราแบบแตะหนุ่ม เดี๋ยวมาดูกัน พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท เราได้ยินน้องไหม
ได้ยินได้ยินว่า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 ไง
ที่แบบอืมแบบอืมแบบน้องไม่ได้ on เกมเลยอย่ามาแบบ มาแบบ on เกมเป็นเพื่อนน้องหน่อย
ทำอะไรอีกอะด่าไปไม่เข็ดอะไร
<laughs> โหยทำไมต้องดูเอาแต่ด่าน้องด้วยน้องออกจะเป็นแบบ
ชอบหาเรื่องให้ด่านะ
ไม่เราไม่เคยหาเรื่องให้ด่าเลยพี่
อันนี้คือ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยแปลก
แปลกๆยังไงวะพี่น้องปกติปกติกว่าน้องก็คนบ้าแล้วเห็นไหม
ๆเองบ้าอยู่แล้ว
บูลลี่หาเด้อบูลลี่น้อง
พามาโซนนี่จะพาพี่มาหาแฟนเหรอ
ให้น้องให้น้องมาจีบหนุ่มอ่ะพี่อู้
จีบอีกละ
ทำไมอ่ะจีบไม่ได้เหรอ
สภาพ
อ้าว
เพิ่งด่าไปยังจะหาอีกเหรอ
โอ้ยน้องไม่อยากจะเล่าให้ฟังก็ที่อยู่น้องเห่าให้ฟัง
เฮ้ยมาให้หัวใจอะไรครับหัวใจอะไรครับ
เดียว
น้องผมคุณอย่ายุ่ง
หาย
ไม่อยากตายอย่ายุ่ง
อุ้ย อุ้ยมีคนห่วงด้วยแหละอืม
เอ้ยน้องน้องสาวน้องสาวเว้ยไม่อยากให้ใครมาหลอกน้องสาวเว้ย
เขินแบบ
ใครใครจะมาจีบชาร์กแม่งต้องผ่านศพพี่ไปก่อนอะ
โอ้พี่งั้นพี่ก็ต้องมาเล่น จี ที เอ วี กับหนูนะ
จี ที เอ
ใช่
ออนไลน์เหรอ
ใช่
อ้าวเอาดิอยากเล่นพอดีเลย
เอ้ย
ทำไม
ก็ก็ไม่อยากจะโม้อะไรน้องมาเพื่อโม้โดยเฉพาะเลยนะก็แบบเนาะ
อ่าลองโม้มา
คือน้องเข้าเข้าเซิร์ฟไปวันแรกอะน้องหลอกตังค์ผู้ชายทั้งเซิร์ฟแล้วอะพี่
หลอกตังผู้ชาย
ใช่
เพื่อเมื่อหากินเองไม่เป็นเหรอ
ตังไง ไม่คือเราเป็นผู้หญิงอะเราก็ต้องให้ผู้ชายเลี้ยงเรา
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มึงใช้คำว่าขโมย
ไม่ หรอก
ฮะ
ขอขอกันตรงๆก็น้องก็แค่แบบพี่คะหนูแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะค่ะแบบแบบหนูไม่มีตังค์เลย
โอ้โหพอ อย่าอย่าทำนิสัยแบบนี้เว้ยไม่ดีไม่ดี
เป็นคน
หากินด้วยตัวเองก่อนเว้ย
ทำไมพี่สมาร์ทไม่เลี้ยงน้องเหรอปกติ
อ้าวจะเลี้ยงได้ไงถ้าพี่เข้าไปพี่ก็ต้องจนสิ
พี่สมาร์ทต้องเลี้ยงน้องอะ ให้
เลี้ยงยังไงไหว
เลี้ยง
เองอ่ะกินเยอะ
<laughs> กินพี่สมาร์ท
เฮ้ยเกินไปบางทีน่ะมากินพี่ทำไมเรา
กินไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เอ้าน้อง
เฮ้ย กินยาลืมเขย่าขวดปะวะ
โอ้โหปกติน้องกินไม่ได้กินยายาน้ำนะพี่น้องกินยาเม็ด
จริงว่านึกว่ากิน ไม่พูดดีกว่า
ทำไม
นึกว่ากินผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยชอบกินผู้ชาย
<laughs>
นะ
ก็อยากกินอยู่ไม่มีใครให้กินหุยพี่คือแบบหนูแบบฮอตมากเลยใน จี ที เอ แบบ คือแบบเดินไปทางไหนก็มีแต่ผู้ชายทักอย่างเงี้ยแบบเส่งสัวสะบึ้มบ้ามากเลย
ฮอต ใช่เปล่า
ใช่
อยากเห็นว่าอยากเข้าไปแต่ว่ามึงเกินไปว่ะชาร์กแต่ว่าพี่ไม่ชอบผู้หญิงแบบแต่งชุดโป๊ะๆอ่ะเองน่าจะเรียบร้อยอ่ะ
ดู ดู โอ้หนูโชว์หนูโชว์อะไรพี่หนูแบบ
คือ อืม
หนูแบบโชว์เลยเป็นคนแบบเปิดเผยไงเอ้า
หาเรื่องให้กูด่า เหรอ
ใช่เป็นคนเปิดเผยเราก็ต้องแบบพึ่มไปเลย
คิดว่าดีแล้วเหรอ
ดี
ใช้ตัวเปลืองไปเปล่า
ให้คุ้มเกิดมาทั้งที
ใช้ตัวเปลืองไว้เปล่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวไว้เปล่าระวังไม่มีค่านะ
เอา หมดค่าไปแล้วล่ะ <laughs> ไม่เราแบบ
ไม่ต้อง ไปแต่งตัวดีๆถ้าเกิดว่าพี่เข้าไปเล่นด้วยเองแต่งตัวไม่ดีพี่ก็จะไม่เล่นกับเอง
อะไรอ่ะน้องว่าแต่งตัวบิกินี่อย่างเงี้ย
บิกินี่
ก็ไม่มีชุดบิกินี่ให้น้องใส่น้องก็ใส่สิ
ลองใส่บิกินี่กลับด้านดู
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นะมันจีสติงนี่หว่า
โอ้โหพี่พี่สมาร์ทหื่นนะพี่สมาร์ทหื่นนะช่วยด้วยหนูหนูกลัวพี่สมาร์ท
<laughs> มานี่มานี่เร็ว
เฮ้ยแต่แบบหนุ่มใน จี ที เอ คือแบบดีมากเลยพี่แบบเขาแบบ
อ่า
<laughs> ดีมากเลยคือแบบหนูแค่แบบพี่คะแบบพี่คะแบบพาหนูไปที่โน่นที่นี่ได้ไหมคะอย่างเงี้ยหนูหนูแค่แบบทำอย่างเงี้ยแบบน้องอย่าน้อง
อ่า อืม อืม
น้องอย่า
ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครวะกูจะด่าทั้งมึงทั้งมันเลยด้วยแม่งทำนิสัยอะไรกันเนี่ย
อ๋อน้องเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คืออะไรโดนผู้ชายข่มขืนเรียบร้อย
<laughs> หาว่าน้อง
ไม่อ่อยเขาว่า
ไม่น้องไม่
เฮ้ยอย่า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 ทำตัวอย่างนี้อย่าทำตัวอย่างนี้พี่ไม่ชอบทำแต่งตัวแบบแต่งตัวแบบชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบมีคุณค่าทางวัฒนธรรมหน่อย
ทำไม
แต่งโป๊ะโป๊ะ
เอามันเป็นแบบสากลแล้วไงพี่เราก็ต้องแต่งตัวตามยุคสมัยปะ
ไม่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 สากลสากลอะไรก็แล้วแต่
พี่สมาร์ทมันแบบเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะหนูแบบโตแล้วนะ
<coughs> คือของของชาร์คพี่ดูได้คนเดียว
หนูไม่ใช่
จบไหมคือของของชาร์คพี่ดูได้คนเดียว
หนูไม่ใช่
จบไหม
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ
ซึ่งพี่ก็เคยเห็นแล้วด้วยที่มันบึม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 
ฮะ ไม่ใช่พี่อย่าวะโอ้พี่เสียหาย
<chuckles> นะก็
ไม่
ดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่
เร็ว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 ดูหน่อยเร็ว
ไม่
<laughs>
พี่
ดูหน่อยเร็ว
มาน่ากลัวน้องน้องยังไม่เคยพี่อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดดี
เอาพี่ก็หยอกน้องสาวไงเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้โห ตอนนี้ไม่เด็กนะอุ้ย อุ้ย อ่ะให้ ให้หัวใจ
นายมันกระจอกออกไป
<chuckles>
นายมันไม่สมควรคู่ควรกับน้องสาวแล้วหรอก
ทำไม ทำไม ทำไมพี่ต้องบูลลี่เขาด้วยอ่ะพี่สมาร์ท ทำไมพี่ต้องบูลลี่เขาด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้แค่ท่าโบย่าไม่ไม่ได้บูลลี่เว้ยแต่ทำไงอ่ะฮะ นายมันกระจอกว่ะ ออกไปเถอะ
ห่วงน้องเหรอ
อย่ามายุ่งกับน้องสาวผม มานี่ชาร์กมานี่
ห่วงน้อง
มานี่ จะมาไม่มา ไม่มาตัดขาดกันไปเลยนะถ้ายังบ้าผู้ชายอยู่
โอเคไปก็ได้
ถ้ายังบ้าผู้ชายอยู่ก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ไป ไปไปแล้ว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 
แล้วที่ไปเล่น จี ที เอ จะไปหาแฟนหรือมึงจะไปเล่นเกมเอาดีๆนะ
ไป ไปเล่นเกม
ไปเล่นเกมเหรอเห็นได้ผู้ชายกลับมานี่
โอ้ยน้อง มุกไปเล่นเกมจริงๆนะ
ไม่เชื่อ
เอาไม่ไม่พี่เราทำ YouTube ใช่ไหมเราก็ต้องแบบไปหาฐานใหม่ๆใช่ไหมหนูก็ไปเล่น จี ที เอ ไงจะได้แบบเออมีคลิปไปลง คอนเทนต์ไงคอนเทนต์จริงๆ
คอนเทนต์
จริงๆนะ
คอนเทนต์หรือมึง พึ่งแผลเก่ายังไม่หายเลยนะจะหาแผลใหม่ให้กูมาด่าอีกละ
น้อง
ของขึ้นมาคุยกับไอ้ชาร์กแล้วของขึ้น
ไม่ ของมันขึ้นเลยเหรอพี่
แม่งแบบ เออเพื่อจะเผื่อใจไว้บ้างแบบ เออหลอกกินหลอกแดกไปก่อน
ไม่พี่เข้าใจคำว่าคือแบบคือคือในเมื่อแบบเราอ่ะเคยชอบใครคนหนึ่งสักคนแล้วใช่ไหมแล้วมันไม่สมหวังอ่ะเราก็ไม่ต้องชอบเราก็คือโม่ให้สุดแล้วหยุดที่มันไม่มีแฟน
อืม อือฮึ ก็เข้าใจก็จะบอกว่าอย่าเอาใจลงไปเล่นไง
ก็ไม่เล่นแล้วไงพี่ทุกคือหนูก็เล่นแค่แบบในเซิร์ฟหนูก็แบบไปแบบ คือหนูก็แบบหนูคือหนูเป็นคนดีพี่หนูก็แบบ
อือฮึ
หนูก็แค่เข้าไปวันวันแรกหนูหลอกตังค์ผู้ชายไปแบบเป็นล้านแล้วอ่ะพี่ในในเซิร์ฟอะ
ดี โอ้ยดีแล้วดีแล้วแต่ว่า
ใช่ไหม แบบ
ดีแล้วดีแล้วหาแบบหาหลอกแดกอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ดูแบบดูมีศักดิ์ศรีดีพี่ชอบ
่ อ่ะ ใช่ชอบเห็นไหมหนูหนูเชื่อว่าพี่สมบัติจะต้องเข้าข้างหนูเป็นการหลอกผู้ชายเห็นไหม
ดีอะ กูด่ามึงอยู่เนี่ยไม่เข้าใจเหรอประชดเนี่ย
เอาเหรอ
หาแดกเองเออโหระดับชาร์กสวยจะตาย
หนูเป็นคนดีไงหนูก็เลยแบบไปไถคนอื่นอีกทีแบบทีละล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ย
กี่ละล้านสองล้าน ถ่ายผู้ชายใช่ไหม
ใช่
หยุดทำเลยนะ มันไม่ดีนะ
ไถ่พี่ได้ปะ
ไม่ ไม่ได้ ไถพี่อะไถได้แต่ไถบนเตียง <laughs>
หนูว่าหนูกลับไปไถ่ผู้ชายดีกว่าพี่หนูกลัวมากเลยกลัวพี่มาก
<chuckles> เฮ้ยชาร์กชาร์กพี่อยากลองบักว่ะนอนดิ
บักอะไรอีกวะ
นอนนอนนอนตรง
พี่กูชอบเล่นบักจริงๆเลย
นอนนอนนอน
อ่า
เห็น ดูดูดูเห็นปีกว่าเห็นปีกว่า
อ่าเห็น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 
เราดูปีกมันกระพือเราดูปีกมันกระพือ
อ่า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 
เดี๋ยวเอาให้มันตรงก่อน
อ่า บักอะไรวะ
เออ ดูบักดูบักดูบัก ดูนะ พร้อมยัง
อ่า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 
โอ้โห
โอ้
ชาร์กจ๋าชาร์กจ๋า
พี่ใจ พี่หนูจะต่อยตีพี่เลยพี่สมาร์ทพี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยก้นน้องชาร์กแน่นจังเลย
สมาร์ทพี่ พี่สมาร์ทน่ากลัวมากเลยอ่ะดู
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลองเล็กโอ้โห
เล็ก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 ดีเล็กพี่สมาร์ทเล็ก
โอ้โห แล้วเล็กแล้วร้องทำไม
ร้องอะไรวะร้องไห้
ร้องครางอะครับ
ขู่ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะเอออย่าใส่ร้ายน้องค่ะน้องไม่เคยค่ะ
<chuckles>
คือเราก็หาเด้อหาใส่ร้ายน้องเด้อ
เอ้า ทำไมอะ ชาร์ก
ฮะ
ตูดใหญ่นมเล็ก
โอ้ยพี่พี่สมาไม่มีคู่แต่งงานเหรอ
ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวว่างๆแบบเดี๋ยวน้องมาแต่งด้วยแต่น้องรอหย่าก่อนนะ
เอ้าเอ้ยกับคนเอ็งก็รักกับเขาดีไม่ใช่เหรอเอ็งจะหย่าทำไมอะ
ฮะ
น้องสาว
รักเหรอพี่ใช่เหรอไปแล้วนะไปดีกว่าไม่อยากพูดถึง
เอ้า
ฮะ
อะไรของมันวะ
ไปแล้วไป
เอ้า ไปไหน
ไป ไปเล่น จี ที เอ
โอเคเดี๋ยวพี่โหลดเดี๋ยวพี่ตามไปเล่นด้วย
ไปเจอกัน
โอเคอย่าทำให้ด่าบ่อย
<laughs> น้อง
เลิกโง่ได้แล้ว
ไม่น้องมาฉลาดกว่านี้ฉลาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะไปละ
อื้อหือ
น้องก็แบบไม่อยากชมตัวเองว่าแบบน้องฉลาดไง
ฉลาด เฮ้ยฉลาดบ้าเลยเสียน้ำตาเป็น
ไปแล้ว
ทะเลทรายเลยทะเลสาบทะเลทรายอะไรวะ
ไม่พูด ไม่พูดเราจะไม่พูดถึงเรื่องอดีตกี้เราจะไม่พูดถึงมันพี่เข้าใจไหมหนูจะไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วหนูจะไม่พูด
อ๋อ อดีตเหรอแต่ว่าซองจดหมายขึ้นปีกเลยนะอดีตอะอืม <chuckles> ซองจดหมายมีปีกแล้วอะไปละไปละนะ
<laughs>
ไปหนีละไปหนีละ
หนีแล้วหนีแล้ว
พี่พี่ไปหนีดีกว่า อยู่แล้วไอ้ชาร์กเจ้าชู้
<laughs> ซองจดหมายมีปีก <laughs> ใกล้แล้วค่ะ ใกล้อย่าแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
โอ้ แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งหนึ่งที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าที่ปีกลงมาจากสวงสวรรค์ของ